สวัสดีครับ ร้านบารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาไลฟ์ถ่ายคลิป หลวงปู่ทวด เตารีดเล็ก ปี 2505 ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดพิจารณาด้วย วิริยญาณในการรับชมโปรดใช้วิริยญาณในการรับชมด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นปี 05 2505 เป็นเขาเรียกตามตลาดที่เขาเล่นพระกันมาเขาเรียกอาปาเช่เล็ก เป็นพิมพ์อาปาเช่เล็กครับองค์นี้สวยครับเดิมๆท่านผู้ชม เป็นไงครับสวยไหมครับเดิมไหมครับ ผิวผ้าเดิมจะต้องเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าองค์สวยก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้ครับ ไม่ได้ตกแต่งนะครับ คิ้วเคิ้วนี่ไม่ได้เฉาะนะครับ เป็นธรรมชาติในการหล่อที่องค์ที่มันสวยและไม่สวย บางองค์ที่มันลึกไม่ลึกหรือมันไม่สวยเขาก็ใช้วิธีการเอานำไปเฉาะ <coughs> แต่ก็แท้เหมือนกัน ท่านพิจารณาครับเนื้อแดงจำปาครับ สีจำปาครับจำปา แก่ด้วยครับแดงแดงครับ คราบต่างๆที่ผมอธิบายผมจะอธิบายให้ท่านฟัง คราบดินไทยเบ้าดินไทยที่เขาหล่อประกบเบ้าประกบเนี่ย จากหุ่นเทียนจุ่มน้ำดินไทย แล้วเทวัต โลหะลงไป ทองแดงลงไป ประกบสองข้างเสร็จแล้วเทลงไป จุ่มน้ำ ดินไทยเพื่อให้มันเกิดความเย็นเร็วครับ ตามที่ผม ได้ศึกษาและเรียนรู้มา ครับองค์นี้เป็นหน้าอาปาเช่ครับ อาปาเช่เล็กครับแข้งไม่ขีดนะครับ ถ้าแข้งขีดตรงนี้จะมีขีดครับ ติดครับ เขาเรียกพิมพ์แข้งขีดองค์นี้แข้งไม่ขีดครับพิมพ์ แข้งไม่ขีดครับสวยครับ พระสวยๆอย่างนี้องค์ที่ผมเก็บเอาไว้นี่ใช้เวลานานนะครับ การเก็บสะสมของผมนี่ ใช้เวลาหลายสิบปีทีเดียวนะ ที่จะกดดีกว่าจะได้องค์สวยและคัดองค์สวยมาเนี่ย ใช้เวลาและสะสมมานานครับองค์นี้เก็บไว้อยู่ในเซฟก็หลายสิบปีแล้วครับ หลายสิบปีแล้วครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดพิจารณาไปด้วยกัน และชมไปด้วยกัน ทำความเข้าใจไปด้วยกัน องค์นี้เป็นพิมพ์อาปาเช่แข้งไม่ขีดครับ ดูครับสวยครับเดิมครับ เป็นพระเดิมๆครับ ครับมาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับเตารีดเล็กครับ ดูครับรอยตะไบครับ เดินทางเดียว ตะไบจะเดินทางเดียวครับทุกองค์เดินทางเดียวครับ สังเกตและชมไปด้วยกันพิจารณาไปด้วยกัน องค์นี้เป็นพิมพ์อาปาเช่เล็ก เนื้อแดงจำปานะครับ สลบขอบครับเช่นเคยครับ ทุกองค์ครับผ่านการชก ผ่านการสลบขอบหมดนะครับ ชัดไหมครับ ถ้าชัดกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เนี่ยสลบขอบสวยครับพระองค์นี้สวยครับจัดอยู่ในเพศสวยมากครับ เดิมครับ นี่ครับรอยตะไบข้างครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดสังเกตดีๆมีรอยตะไบทุกองค์ครับ แต่งรอบองค์พระนะครับแต่ไม่แต่งองค์พระนะครับ แต่งรอบองค์พระครับ นี่ครับรอยตะไบครับ สวยไหมครับถ้าสวยก็กดโอเคเลยครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนี่ครับรอยตะไบครับ เห็นชัดนะครับ เนี่ยรอยตะไบครับ แทงลงครับ แทงลงครับ รอยตะไบครับนี่ครับ แต่งถึงท้ายบัวนี่ครับ นี่ก็รอยตะไบครับ แต่ไม่แต่งองค์พระ แต่งฐานแต่งรอบข้างรอบองค์พระ เพื่อให้พระดูสวยงาม และเป็นระเบียบ เพื่อความสวยงาม นี่ครับรอยตะไบครับชัดไหมครับ ถ้าชัดกดไลค์กดแชร์นะครับ เรื่องหลวงปู่ทวดต้องพิจารณาดีๆครับ พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วใช้สติปัญญาของท่านพิจารณาไปด้วยกัน ครับผม นี่ครับ รอยยุบครับ รอยยุบต่างๆครับ นี่ค่าเบ้าดินไทยครับ สวยครับองค์นี้สวยมาก จัดอยู่ในประเภทสวยครับ จัดอยู่ในประเภทสวยมาก ท่านผู้ชมผู้ฟัง ดูไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกันทำความเข้าใจไปด้วยกัน มีครับด้านหน้าครับ สีเบ้าดินไทยก็จะเป็นงี้แหละครับกินอยู่ในซอกนะครับ นี่ครับ เดิมๆครับองค์นี้ สวยมาก เป็นพระที่ผมคัดเอาไว้ครับ ถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดอยากรับชมหรือรับมาดูพระ มาได้ที่ร้านบารมีอาจาโร อยู่ห้างสรรพสินค้าพาราไดซ์พาร์ค โซนโอทูชั้น 1A ห้อง S19 มาชมองค์จริงได้ครับ พิจารณาไปด้วยกันและพิจารณาก่อน ว่าใช่หรือไม่สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ พิจารณาด้วยกันครับ พระสวยครับ สวยแบบระดับ แชมป์เลยครับ เขาหล่อได้ดีมากเลยครับหล่อได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับสวย และเป็นธรรมชาติ เส้นหน้าผากก็ไม่มีการตกแต่งนะครับปากเปิดก็ไม่มีการตกแต่งครับ นี่ครับความสวยครับ ท่านต้องดูดีๆครับ ดูไปด้วยกันและสังเกตไปด้วยกัน ทำความเข้าใจไปด้วยกัน แล้วท่านจะได้พระแท้ พระที่ถูกใจท่าน พระหลวงปู่ทวดนี่ ท่านพระครูวิสัยโสพลอาจารย์ทิมนี่ท่านปลุกเสกว่าแห่งวัดท่านให้ท่านปลุกเสกให้เรา บูชาที่เคารพศรัทธาในหลวงปู่ทวด ได้เช่าและบูชา สมัยก่อนองค์ไม่แพงครับ องค์ไม่แพงครับสมัยก่อนบูชาไม่แพงครับ ทำบุญไม่กี่บาทหรอกครับ ชมไปด้วยกันและพิจารณาด้วยกันว่าสิ่งที่ผมพูดนี่ ทั้งหมดนี่ใช่หรือไม่ ถ้าใช่แล้วดูไปด้วยกันพิจารณาไปด้วยกันสะสมไปด้วยกันให้เป็นทาง แบบของแท้ที่มีพุทธคุณ ตามที่ผมสะสมมานี่ก็ใช้เวลาหลายสิบปี นี่ครับรอยตะไบข้างครับ มีทุกองค์นะครับหลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีดพิมพ์ปั๊มซ้ำแต่มีรอยตะไบหมดแล้วครับ ท่านสังเกตดีๆครับรอยตะไบ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับนี่ครับสลบขอบนี่ เพื่อไม่ให้พระคมครับเวลาแทงตะไบแล้วพระด้านขอบนี้จะคม ครับ พิจารณาครับสิ่งที่ผมพูดนี่ใช่หรือไม่ เน้นๆกันเลยครับ นี่ครับ รูยุบครับ หุ่นเทียมมันเกิดอาการยุบในเบ้าที่เขาหลอมนะมันเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้นี่คราบดินไทยครับ นี่ครับคราบเขียวๆนี่คือคราบดินไทยครับ ครับคราบดินไทยเป็น สำหรับที่เขาหุ่นเทียมและจุ่มน้ำดินไทยเพื่อให้มันเย็นเร็ว วิธีกรรมเหล่านี้ผมก็ไม่เข้าใจถึง 100% หรอกครับแต่รู้แค่คร่าวๆ และนำมาเสนอให้ท่านรู้และเห็นได้ฟังได้รับรู้ได้รับฟัง ตาม เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเราเกิดทันครับ เกิดทันครับ แต่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์พอ 2505 อายุแค่ 19 แล้วครับ ยังไม่ถึง 20 แล้วครับ 19 ครับ แต่ปัจจุบันนี้จะ 80 แล้วครับ ใช้เวลาการสะสมมานานพอสมควร ท่านผู้ชมผู้ฟังดูที่ครับ เดิมไหมครับสวยไหมครับ ความเก่าทำได้ไหม ของเลียนแบบทำได้ไหมครับ มันไม่ได้นะครับ คุณดูดีๆครับ และพิจารณาไปด้วยกัน ท่านจะเข้าใจและสะสมถูกทาง แล้วได้พระที่ดีและพระแท้ ตามเจตนาของท่านอาจารย์ทิมพระครูวิสัยโสพล ท่านมีเจตนาปลุกเสกสร้างพระและปลุกเสกให้พวกเราได้บูชา ที่เคารพศรัทธาในหลวงปู่ทวด พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เตารีดครับ เตารีดเล็กครับ แข้งไม่ขีดนะครับ ถ้าแข้งขีดตรงนี้มันจะติดเลยครับ จะขีดยาวมานี่เลยครับ ตรงนี้แข้งไม่ขีดครับ เว้นวรรคครับ นี่ครับ ดูไปด้วยกัน ศึกษาไปด้วยกัน ทำความเข้าใจไปด้วยกัน เล่นกันให้ถูกทาง นี่ครับ รอยตะไบครับ นี่ครับ รอยชนวนเทก็เขาตะไบออกครับ นี่ครับ เห็นรอยตะไบครับ ตะไบเพื่อให้เป็นเรียบร้อยและสวยงาม ให้เรียบร้อยและสวยงาม พระหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเล็กเนี่ย จะมีเนื้อสีเดียวนะครับ สีแดง สีแดงจำปาแก่เนี่ยจะมีสีเดียวครับ ไม่มีสีอื่นครับ ไม่มีสีอื่นครับ แต่เงาก็ไม่ใช่นะครับ ท่านสังเกตให้ดีแล้วกัน ท่านก็พอจะมีความรู้ทางเรื่องโลหะอยู่พอสมควรหรอก ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ก็จะเข้าใจว่าผมพูดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย มันจริงหรือไม่ พิจารณาไปด้วยกัน และทำความเข้าใจไปด้วยกัน ศึกษาไปด้วยกัน ถ้าชอบก็สะสม ถ้าชอบก็สะสมครับ ชอบแบบไหนก็สะสมแบบนั้นครับ หลวงปู่ทวด แต่ให้ถูกทางเท่านั้น มันเป็นของรักของเจริญใจครับ ของที่ชอบครับ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ชอบเพชร ชอบทอง ชอบพลอย ชอบทอง ชอบ แต่ส่วนตัวผมนี่ผมชอบพระ ฉะนั้นผมจึงสะสมแต่พระเยอะ นี่ครับ เดิมครับ องค์นี้สวยครับ องค์จริงยังอยู่นะครับ องค์จริงยังอยู่นะครับ นี่ครับ ชัดเจนครับ ชัดเจนไหมครับ ท่านชม ทำความเข้าใจครับ นี่ครับรอยตะไบจะลบขอบทุกองค์ ทุกด้าน นี่ครับ ยุบธรรมชาติไหมครับ คุณดูให้ดีๆนะ พิจารณาไปด้วยกันครับ ใช้สติและปัญญาของท่านด้วย ไปพร้อมกัน คิดไปพร้อมๆกัน ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมด มันถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็พิจารณาไปด้วยกันและเดินไปทางเดียวกัน สิ่งที่ผมพูดนี่อาศัยประสบการณ์นะ เล่นพระสะสมพระมา50 กว่าปีแล้ว อายุก็มากแล้วครับ ก็ทำคลิปนี้เพื่อให้ท่านได้ชม และทำความเข้าใจไปด้วยกัน นี่ครับด้านข้างครับนี่ครับว่าวดินไทยครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ต้องพิจารณาด้วยนะครับ อย่างละเอียดถี่ถ้วนครับ นี่ครับ นี่ครับคราบว่าวดินไทยครับ มันจะกินอยู่ในเนื้อนะครับ ซ้าไม่ออกนะครับ ต้องใช้ความคมเท่านั้นขูดเกาออกจนเนื้อข้างในจะแดงเลยครับ เนื้อมันจะแดงเลยครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผมคัด เลือกเอาไว้เก็บมานาน หลายสิบปี แล้วเป็นพระที่สวยครับ เป็นพระที่ว่าไม่ได้ตกแต่ง แต่งแต่รอยตะไบรอบองค์พระ แต่องค์พระไม่ได้ตกแต่ง แล้วดูดีๆครับ ถ้ารอยแต่งนี้ถ้าเฉาะมันก็จะเห็นรอยเฉาะแล้วครับ ข้างในมันจะผิดสีนะครับ ถ้าเฉาะ10 ปี 20 ปีก็ยังเป็นคนละสีอยู่ครับ ถ้าสังเกตให้เป็น นี่รอยมันมีขี้เบ้ากบอยู่ครับ มีเม็ดตานี่ครับ ปาก จมูก สังเกตดีๆนะฮะ สะสมไปด้วยกัน เล่นไปในทิศทางเดียวกัน ให้มันถูกต้อง กับผมจะไม่เบี่ยงเบน ความจริง จะพูดตามความจริงที่เรามีประสบการณ์มาเท่านั้น ที่มาเล่าสู่ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้รับฟัง สวยไหมครับ ถ้าสวยกรุณากดแชร์ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ส่งต่อนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูที่ว่าพระแท้ยังมีอยู่ครับ แต่จะมีอยู่กับใครบ้าง ท่านต้อง ใฝ่หา ดูดีๆครับ พระแพงครับ วัดคลิปนี้เราก็ทำประมาณ 15 นาทีกว่าๆครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วย สวัสดีครับ